แทบทุกราชวงศ์บนโลกใบนี้ต่างก็ครอบครองสมบัติหลายอย่างและมีมูลค่ามหาศาลแทบทุกชิ้นและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับสิบมหาสมบัติของราชวงศ์จากทั่วโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่สิบ กริชทบคาปึ กริชทบคาปึมีต้นกำเนิดในช่วงกลางศตวรรษที่สิบแปดเป็นกริชยาวห้าสิบห้าเซนติเมตรประดับประดาไปด้วยทองคำเพชรและมรกตขนาดใหญ่สามเม็ดทำให้เป็นกริชที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมีความล้ำค่าและยากที่จะมีใครสร้างกริชแบบนี้ขึ้นมาได้โดยที่ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ได้มีการส่งมอบกริชเล่มนี้ให้แก่ชานาเดอร์จักรพรรดิแห่งเปอร์เซียแต่ทว่ายังไม่ทันได้ส่งมอบสำเร็จพระองค์ก็ถูกลอบปลงพระชนม์ซะก่อนซึ่งในปัจจุบันกริชโคนาเปอร์ถูกจัดแสดงเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ในพระราชวังโทคาปึที่เมืองอิสตันบูลของประเทศตุรกีและในแง่ของมูลค่านั้นก็อยู่ที่ประมาณสามสิบล้านเหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งพันยี่สิบหก ล้านบาท อันดับที่เก้า Russian Imperial Orb Russian Imperial Orb ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพิธีราชาภิเษกของจักรพรรดินีนาถเยกาเจรีนาที่สองหรือแคทเธอรีนเดอะเกรทที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ลูกออฟที่ว่านี้ทำมาจากทองคำขัดเงาประดับประดาด้วยเพชรทับทิมและไข่มุกแต่สิ่งที่ทำให้ออฟลูกนี้โดดเด่นมากกว่าลูกไหนๆก็คือไพลินสีน้ำเงินหนัก สามร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ดสอง กะรัตซึ่งถือได้ว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกและในเซตนี้ก็ไม่ได้มีแค่ลูกออฟเพียงอย่างเดียวเพราะยังมีคทาที่สร้างขึ้นมาจากวัสดุล้ำค่าเช่นเดียวกันโดยทั้งลูกออฟและคทาถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของจักรพรรดิรัสเซียและทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาท อันดับที่แปด The Royal Yacht Britannia สมบัติล้ำค่าในข้อนี้คือเรือยอชต์ที่มีชื่อว่า The Royal Yacht Britannia ที่เป็นของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองและราชวงศ์อังกฤษโดยเริ่มต้นใช้งานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อใช้ในการพักผ่อนหย่อนใจใช้เป็นยานพาหนะในการเดินทางใช้จัดงานเลี้ยงสำคัญและใช้สำหรับการฮันนีมูนของราชวงศ์จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เรือลำนี้ก็ปลดประจำการไปและถูกเปลี่ยนสถานะให้มาเป็นเรือพิพิธภัณฑ์แทนซึ่งเปิดให้บริการอยู่ที่เมืองลีดของประเทศสกอตแลนด์และในแง่ของมูลค่าประเมินว่าน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐหรือ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท อันดับที่เจ็ด ชุดเครื่องเพชรของราชวงศ์จักรี เป็นที่เล่าขานกันมานานว่าชุดเครื่องเพชรของราชวงศ์จักรีแห่งประเทศไทยมีความสวยสดงดงามเป็นอย่างมากซึ่งนอกจากจะสร้างขึ้นมาด้วยเพชรและอัญมณีมีค่าหลายชนิดแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่สะดุดตาชาวโลกก็คือศิลปะอันสวยงามเครื่องประดับแต่ละชุดถูกสร้างขึ้นมาด้วยความบรรจงจากช่างฝีมือระดับบรมครูยกตัวอย่างเช่นรัดเกล้าเพชรสร้อยเพชรเบญจรัตนาสร้อยพระศอไพลินล้อมเพชรและชุดมรกตล้อมเพชรเป็นต้นส่วนมูลค่าโดยรวมนั้นประเมินว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยล้านเหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบ ล้านบาท อันดับที่หก เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของราชวงศ์บรูไน เป็นที่ทราบกันดีว่าสุลต่านแห่งบรูไนนั้นเป็นกษัตริย์ที่มีความร่ำรวยเป็นอันดับต้นๆของโลกซึ่งมีการประเมินว่าพระองค์น่าจะมีความมั่งคั่งอยู่ในช่วง สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนั่นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่พระองค์จะมีทรัพย์สินมีค่ามากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพระราชวังขนาดใหญ่คอลเลกชันซุปเปอร์คาร์หลายร้อยหลายพันคันแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาและอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือสิ่งที่เราจะนำเสนอในข้อนี้นั่นคือเครื่องบินเจ็ตส่วนพระองค์ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด สี่ร้อย ซึ่งเครื่องบินรุ่นนี้ถ้าหากว่าเป็นเวอร์ชั่นมาตรฐานจะมีราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐแต่สำหรับเครื่องบินเจ็ตของพระองค์นั้นเป็นแบบสั่งทำพิเศษเพราะเพิ่มการตกแต่งภายในอย่างหรูหราจนทำให้เครื่องบินลำนี้ถูกขนานนามว่าเป็นพระราชวังลอยฟ้าที่แท้จริงซึ่งถ้าหากประเมินในแง่ของราคาเครื่องบินและค่าตกแต่งภายในมูลค่าก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาท อันดับที่ห้า คอลเลกชันงานศิลปะของราชวงศ์ลักเซมเบิร์ก หลายคนน่าจะเคยได้ยินมาแล้วว่าลักเซมเบิร์กคือประเทศขนาดเล็กที่มีความร่ำรวยเป็นอย่างมากประชากรมีรายได้สูงมีอัตราการว่างงานต่ำและมีอัตราเงินเฟ้อเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและในแง่ของสมบัติในข้อนี้จะเป็นคอลเลกชันงานศิลปะที่ครอบครองโดยราชวงศ์ลักเซมเบิร์กซึ่งก็มีทั้งภาพวาดสีน้ำมันงานประติมากรรมและงานศิลปะอีกมากมายหลายอย่างซึ่งต่างก็เป็นผลงานของศิลปินชื่อดังทั้งนั้นหลายๆชิ้นมีอายุ สามถึงสี่ร้อย ปีและงานศิลปะเหล่านี้ก็ถูกจัดแสดงเอาไว้ภายในพระราชวังในนครลักเซมเบิร์กส่วนในแง่ของมูลค่านั้นประเมินกันว่าน่าจะอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาท อันดับที่สี่ ราชบัลลังก์นกยูง The Peacock Throne หรือที่รู้จักกันในนามของพระราชบัลลังก์นกยูงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจักรพรรดิโมกุลชาจาฮานในศตวรรษที่สิบเจ็ดนี่คือพระราชบัลลังก์ทองคำที่มีความโดดเด่นหรูหราประดับประดาด้วยอัญมณีมีค่าจำนวนนับไม่ถ้วนและยังมีนกยูงสองตัวอยู่ข้างบนด้วยซึ่งถือได้ว่าเป็นพระราชบัลลังก์ที่ทรงคุณค่าทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์และมูลค่าแต่ทว่าก็เป็นที่น่าเสียดายที่พระราชบัลลังก์เดิมนั้นสูญหายไปหลังการรุกรานของเปอร์เซียในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ซึ่งในเวลาต่อมาก็มีการสร้างพระราชบัลลังก์จำลองขึ้นมาใหม่และตั้งอยู่ภายในพระราชวังโกเลสถานในกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านโดยมูลค่าของพระราชบัลลังก์นกยูงแบบดั้งเดิมก็อยู่ที่ราวๆ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือ สามหมื่นสี่พันสองร้อย ล้านบาท อันดับที่สาม เพชรคาร์ดินัน เพชรคาร์ดินันถูกค้นพบในแอฟริกาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นเพชรดิบคุณภาพสูงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมาโดยมีน้ำหนักถึง สามพันหนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดห้า กะรัตจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ก็มีการทูลเกล้าถวายเพชรคาร์ดินันให้แก่พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ดแห่งสหราชอาณาจักรจากนั้นก็มีการส่งต่อไปที่อัมสเตอร์ดัมเพื่อทำการเจียระไนให้สวยงามจนได้ออกมาเป็นเพชรหลักเก้าเม็ดและเพชรเม็ดย่อยๆอีกเก้าสิบหกเม็ดโดยเม็ดที่ใหญ่ที่สุดถูกตั้งชื่อว่า The Great Star of Africa หรือ Cullinan วัน มีน้ำหนัก ห้าร้อยสามสิบจุดสี่ กะรัตและถูกประดับเอาไว้ที่ยอดคทากางเขนของกษัตริย์และเม็ดที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองก็มีชื่อว่า Lesser Star of Africa หรือ Cullinan ทู มีน้ำหนัก สามร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ กะรัตถูกประดับเอาไว้ที่มงกุฎ Imperial State ซึ่งในภาพรวมของเพชรคาร์ดินันทั้งหมดนั้นรวมกันแล้วน่าจะมีมูลค่าประมาณ สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย ล้านบาท อันดับที่สอง เครื่องราชกกุธภัณฑ์แห่งสหราชอาณาจักร สำหรับสิ่งที่เรียกว่าเครื่องราชกกุธภัณฑ์แห่งสหราชอาณาจักรคือสมบัติล้ำค่าที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีทั้งเซตประกอบไปด้วยมงกุฎเซนต์เอ็ดเวิร์ดที่ใช้สวมใส่ให้แก่กษัตริย์หรือราชินีองค์ใหม่ในระหว่างพิธีราชาภิเษกเท่านั้นมงกุฎ Imperial State ที่พระมหากษัตริย์จะใช้ในโอกาสพิเศษต่างๆอย่างเช่นการเปิดรัฐสภาอีกทั้งยังมีคทากางเขนของกษัตริย์ลูกแก้วของกษัตริย์และช้อนราชาภิเษกซึ่งทั้งเซตนี้ทำมาจากวัสดุล้ำค่าไม่ว่าจะเป็นทองคำเพชรกว่าหนึ่งร้อยเม็ดและอัญมณีอื่นๆอีกกว่า สองหมื่นสามพัน เม็ดและถ้าหากว่าถามถึงมูลค่าก็เคยมีคนตีไว้คร่าวๆว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งแสนสองพันหกร้อย ล้านบาทแต่ถ้าหากมองในแง่ของคุณค่าทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และความเป็นสัญลักษณ์ของสหราชอาณาจักรก็อาจเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ อันดับที่หนึ่งพระราชวังแวร์ซาย พระราชวังแวร์ซายตั้งอยู่นอกกรุงปารีสของประเทศฝรั่งเศสซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความฟุ้งเฟ้อของราชวงศ์ฝรั่งเศสซึ่งเดิมทีถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นพระตำหนักชั่วคราวในระหว่างที่พระเจ้าหลุยที่สิบสามทรงออกล่าสัตว์ป่าแต่ต่อมาในยุคของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่พระองค์รับสั่งให้ปรับปรุงพระตำหนักที่ว่านี้ให้มีความใหญ่โตโอ่อ่าต่อเติมด้วยวัสดุล้ำค่าและหายากอีกทั้งยังมีงานแกะสลักและการประดับประดาอย่างหรูหราอลังการจนกลายเป็นพระราชวังที่สวยงามอย่างที่เราเห็นซึ่งทางยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนพระราชวังแวร์ซายให้เป็นมรดกโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ส่วนมูลค่าโดยประมาณของพระราชวังแวร์ซายแห่งนี้ก็สูงถึง ห้าหมื่นเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านล้านบาทกันเลยทีเดียว